เรียนย้อนหลัง เธอมีหูฟังเปล่า
มีเอาของเราก็ได้ ของอย่างเยอะอะอ้าว อ่าขอบคุณนะ
เธอก็ใช้ตัวนี้เหรอ
ใช่ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากก็มีพวกแดดอะไรด้วยก็เลยถือมาเพื่อได้ล้างหน้าข้างนอกนี่เพิ่งไปซื้อใหม่มาด้วย
เราก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
อืม
เมื่อก่อนอ่ะใช้ตัวอื่นหน้าแห้งมาก ก็เลยกลับมาใช้ตัวนี้อ่ะหน้านุ่มขึ้นเยอะเลย
ใช่นี่ใช้มานานมากใช้มาตั้งแต่ราคา49จนตอนนี้59แล้ว
ดีมากเลยนะ
ใช่ คุมมันอย่างดีใช่เหมาะสำหรับวัยรุ่นแบบพวกเราด้วย ใช่ ขอบคุณนะที่เก็บให้ ที่เลยหูฟัง
ไปนะ เราไปเรียนก่อน
ทุกวันนี้ออกไปด้านนอกต้องเจอทั้งแดด ฝุ่น มลภาวะ สาเหตุของการเกิดสิว ทำให้ผิวหน้ามัน ขอแนะนำเป็น Clean and Clear Foaming Face Wash ช่วยคุมความมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง พร้อมป้องกันสิว สิวเสี้ยน โดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึง อีกทั้งยังช่วยลดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิวได้ถึง 99.8% หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ของ Clean and Clear Clean and Clear เป็นวัยรุ่นอย่าให้หน้ามัน